อ่าสวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมาทำการอัปเกรดตัว Adaptor ของ กล้องวงจรปิดนะครับ ก็ Adaptor ที่มันมีมาให้เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ผมถอดออกมาแล้วนะครับ มันก็จะอยู่แบบนี้นะฮะ อ่าอยู่แบบนี้ ทีนี้ เราก็ถอดออกมานะครับ ก็พบว่า มันจะมี ตัว Capacitor นะครับ ตัว Capacitor ตัวนี้เนี่ย ผมเช็คดูแล้วนะครับ ผมเช็คดูแล้วมันจะเป็น ที่ทนความร้อนได้ อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าองศานะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ สี่จุดเจ็ด ไมโครนะครับ สี่ร้อยโวลต์นะครับ ตัวนี้ทนได้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าเหมือนกัน ตัวที่จะแตกบ่อยนะครับ <coughs> ตัวที่แตกบ่อยนะครับ ก็คือตัวนี้ ตัวนี้นะฮะสีเขียวทองตัวเนี้ย คือผมจะเปลี่ยนเอาไว้ก่อน เพราะว่ามันมี ความสามารถในการรับโหลดได้แค่สิบโวลต์นะครับ ตัวนี้นะครับ อ่าผมผมจะเปลี่ยนนะครับ ที่จริงเนี่ยเราสามารถที่จะ อัปเกรดเพิ่มเพิ่มเติมได้เยอะเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น C ไมล่านะครับ อ่า C ไมล่าเราสามารถที่จะคร่อมได้อีกครั้งเหมือนกันนะครับ เพื่อกรองกระแสให้มันเรียบขึ้นนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเราสามารถใส่ไฟ แอล อี ดี ได้นะครับ แต่ว่า อ่า มันเป็นกล่องดำนะครับ พอกล่องดำปุ๊บเนี่ยมันก็จะมองไม่เห็นนะครับ แต่เราสามารถใส่ได้นะครับ ไฟ แอล อี ดี ตรงนี้นะครับ เบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวผมจะจะลองวัดขนาดให้ดูนะครับ อันนี้นะครับเชื่อมมาเนี่ย จะขาดแล้วนะครับ นี่ครับจะขาดแล้วเห็นไหมฮะตรงนี้ อ่าจะขาดแล้วนะครับ ไฟ แอล เอ็น นะครับสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ เข้ามาเนี่ยคือ เอ่อสายเล็กนิดเดียวนะครับ จะขาดแล้วด้วยนะครับ ผมก็จะทำการเปลี่ยนนะครับ ถอดเปลี่ยนเลยนะครับ ด้วยการใช้หัวแรงนะครับ ใช้หัวแรงนะฮะ ล้างหัวแรงนิดนึงก่อนนะครับ ด้วยตัว น้ำยาล้างนะครับ แล้วก็จะ ทำการบัดกรีออกนะครับ ตรงนี้มันก็จะเขียน L กับ N อยู่นะครับ แล้วก็บัดกรีออกไปนะครับ แดงเป็นลายนะครับ ดำเป็นนิวทรัลนะครับ บัดกรีออกไปนะครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยนสายนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนสายเลยนะครับ ตรงนี้จะเอาสายพวกนี้ออกไปนะครับ อ ลองดูก่อนว่ามันดึงออกได้หรือเปล่านะครับ ปกติมันก็จะดึงออกได้นะครับ ถ้าดึงออกไม่ได้เราก็ใช้วิธีการตัดทิ้งนะครับ เพื่อที่จะเอาตัวล็อกสายไว้นะครับ น่าจะต้องตัดทิ้งนะครับ นี้ผมก็จะใช้วิธีการ ตัดทิ้งนะครับ ด้วยการใช้คัตเตอร์นะครับ บากนะครับผม แล้วก็ดึงดึงสายนะครับ จากอีกฝั่งหนึ่งนะครับ มันน่าจะติดแน่นพอสมควรนะครับ ถ้ามันติดแน่นอย่างนี้ก็ตัดสายไปเลยนะครับ ตัดและดึงนะครับ เพื่อเราจะได้เอาตัวนี้ไว้นะครับ ทีนี้สายไฟที่เราต้องมีนะครับ ก็คือเป็นสายขนาดใกล้เคียงกับของเดิมตรงนี้นะครับ ผมก็ไปซื้อมาแล้วนะครับ สายไฟนี้ก็จะเป็นสาย สายขนาด ขนาด สองคูณศูนย์จุดห้า นะครับ เป็นสาย V วี ซี ที นะครับ สายเดินสายหลอดนั่นเองนะครับ ก็ขนาดใหญ่กว่าเดิมนิดนึงนะครับ ได้หรือเปล่าตรงนี้นะครับ ใส่ไม่ได้นะครับ ใส่ไม่ได้ปุ๊บเราจะทำไงนะครับ ก็ต้องทะลวงนะครับผม ทะลวงด้วย วัสดุที่เรามีนะครับ ต้องใช้การทะลุทะลวงเข้าไปนะครับ ใช้ไขควงก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้วัสดุอย่างอื่นก็ได้นะครับ ผมใช้ไขควงนะครับ เสียบแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำให้มัน ให้สายตัวเนี้ยลงลงลงไปได้นะครับ อาจจะใช้หัวแรงก็ได้นะครับ ร้อนๆนะครับ นี่ครับ ทะลวงไปเลยนะครับ แต่ว่าต้องรอให้เย็น สักหน่อยก่อนนะครับ ถึงจะเสียใส่สายไฟเข้าไปนะครับ ไม่งั้นมันจะ อาจจะละลายนะครับ เป็นอันตรายได้นะครับ อ่าพอร้อนนิดๆอย่างนี้นะครับ เราก็ใช้ไขควงนะครับ แทงทะลุเข้าไปนะครับ นี่ครับ อันนี้คือหลักการ ง่ายๆนะครับ บ้านๆนะครับ เน้นใช้งานเองนะครับ ปลอดภัยปลอดภัยนะครับ อาจจะดูไม่สวยงามแต่ว่าปลอดภัยนะครับ เน้นเน้นประสิทธิผลนะครับ ไม่เน้นประสิทธิภาพนะครับผม อา อาจจะยังเล็กยังเล็กไปหน่อยนะครับ อ่า อ่ามันทะลวงเข้าไปสักหน่อยก่อนนะครับ โอเค ต้องใช้อันเล็กกว่านี้หน่อยนะ อย่างนี้นะครับ อ่าเป็นอัน ประมาณนี้นะครับ อ่า เสร็จแล้วก็ล้างหัวแรงนิดหน่อยนะครับ อ่า ลองใส่เข้าไปดูนะครับทีนี้ อ่าเริ่มเริ่มใส่ได้นะ เริ่มใส่ได้นะครับ แต่ก็ยังแน่นอยู่นิดๆนะครับ ก็ลอง ลองอัดเข้าไปดูก่อนนะครับ นะมันมันเข้าไปได้ อ่านิดนึงละ อืมมันเข้าได้แหละแต่ว่ามัน อาจจะต้องให้ให้มัน smooth กว่านี้ ก็เราก็อาจจะใช้วัสดุต่างๆที่เรามีนะครับ ในการประยุกต์นะครับ อ่า อ่าหลังจากที่เราได้ พยายามนะครับใส่ตัวสายไฟนะครับเข้าไปในตัวล็อกตัวขั้วขั้วสายนะครับขั้วล็อกสายอย่างนี้นะครับ ก็สำเร็จนะครับใส่เข้ามาได้แล้วคราวนี้เราก็มาจัดการตัดแต่งนะครับ ตัดแต่งด้วยการกรีดสายนะครับ เบาๆนะครับ อย่าให้ทะลุถึงสายเส้นในนะครับแล้วก็ปอกมันออกมานะครับ อ่ามันจะได้ปลายสายนะครับสอง สองเส้นนะครับ อ่า ก็คืออันนี้มันก็จะมีสีสองสีนะครับ สีฟ้านะครับกับสีน้ำตาลนะครับ สีฟ้าก็คือลายนะครับน้ำตาลก็คือนิวตรอนนะครับ น้ำตาลก็เป็นสีของดินนะครับสีฟ้าก็เป็นสีของไฟฟ้านั่นเองนะครับ อ่าทีนี้ผมก็จะควั่นปลายสายนะครับตัดแบบนี้นะครับ แล้วก็จะ ทำเป็นจุดที่ ใช้งานนะครับ ก็คือจะชุบน้ำน้ำยาน้ำยางสนก่อนนะครับแล้วก็ ใช้ตัว หัวแร้งนะครับ ในการ บัดกรี นะครับตะกั่วเข้าไปนะครับ ก็ใช้ตะกั่วนะครับชุบนะครับ ต้องให้หัวแร้งสะอาดสักหน่อยนะครับ มันจะได้บัดกรีง่ายนะครับ ตะกี้เราเอาหัวแร้งของเราไป ไป ละลายพลาสติกนะครับมันก็เลยต้องทำความสะอาดกันนิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี้เราก็จะมาบัดกรีตะกั่วนะครับเข้ากับปลายสายไฟนะครับ เพื่อที่จะให้มัน แข็งนะครับให้มันแข็งแรงนะครับ เพิ่มหน้าสัมผัสของมันนั่นเองนะครับลดการ spark นะครับ โอเคนะครับเราได้สายไฟแล้วนะครับทีนี้ เราก็มา จัดการ นะครับ จัดการได้เลยนะครับ อ่า ตัวนี้ก็คือ สายไฟของเรานะครับ อันนี้ก็คือที่เราจะมาฝากเอาไว้นะครับเรามาฝากเอาไว้ในในร่องนี้นะครับ ในช่องนี้นั่นเองนะครับอ่า แบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็ดึงสายออกมานะครับ ให้พอกับที่เราจะ ทำการใช้งานนะครับ จากนั้นก็ป้ายยางสนนิดหน่อยนะครับ ตรงบริเวณที่เราจะบัดกรีนะครับเพื่อที่จะให้มันประสานกันได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็จะใช้หัวแรงนะครับ ในการ ป้ายตะกั่วเข้าไปนะครับ ป้ายให้มันดูดีเลยนะครับตรงนี้นะ ทีนี้ก็จะ ทำการพลิกให้มันถูกฝั่งนะครับ จากนั้นนะครับก็ ลาย neutral นะครับก็ตรวจให้ดีนะครับมีลายนะครับมี neutral นะ L กับ N นะครับให้ถูกต้องนะครับ เราก็จะ ทำการบัดกรีเข้าไปนะครับลายก็คือ สีฟ้านะครับผมเอาสีน้ำตาลนะครับไปเข้า neutral ก่อนนะครับ แบบนี้นะครับต้องระวังนะครับเนี่ยเหมือนผมทำเนี่ยคือ อา อาจจะได้รับอันตรายได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะ บัดกรีให้ถูกฝั่งนะครับ จริงๆเนี่ย ถ้าเป็นแบบนี้นะครับเรา เราสามารถใช้บัดกรีให้มันให้มันปลอดภัยกว่านี้ได้นะครับด้วยการ บัดกรีมาจากอีกฝั่งหนึ่งนั่นเองนะครับ เพราะว่าเจ้าแผงวงจรตอนนี้มันเป็นรูนะครับ พอเป็นรูปุ๊บเนี่ย มันก็ มันก็สามารถใส่สายไฟเข้าไปในรูนั้นได้นะครับ ผมจะตัดทิ้งนะครับตรงนี้เนื่องจากว่าผมจะ เอาสายไฟไปใส่ในรูนะครับ แบบนี้นะครับมันจะปลอดภัยกว่านะครับผมนี่ครับ อ่า อ่าแบบนี้นะครับลายนะครับ อ่าใส่เข้าไปแล้วก็ทำการบัดกรีนะครับ อ่ามันก็จะติดกันได้ ง่ายขึ้นนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็ทำการ บีบบีบปลายสักหน่อยนะครับ ให้มันใส่เข้าไปในรูได้ง่ายนะครับ แบบนี้นะครับแล้วก็ใส่เข้าไปในให้ตรงนะครับ L กับ N นะครับ อ่า แบบนี้ อาจจะใหญ่กว่าไปนิดนึงนะไม่เป็นไรหรอก ก็ น่าจะได้นะครับอ่า ถ้าไม่ได้ก็ตัดสายไฟให้มันยาวขึ้นสักหน่อยนะครับตรงนี้ อ่า ตัดเสร็จเรียบร้อยก็ เก็บเก็บตะกั่วนะครับ อ่าได้ครับประมาณนี้นะครับ จากนั้นนั้นก็ ใส่ยางสนนิดนึงนะครับแล้วก็ใช้ตะกั่วนะครับบัดกรีนะฮะ อ่าก็เราตรวจดูความเรียบร้อยนะครับแน่นหนาหนาแน่นดีก็เป็นอันใช้ได้นะครับ อ่าก็ เสร็จนะครับอันนี้ อันนี้จะเป็นสายไฟไปที่กล้องนะครับ ผมจะเปลี่ยนนะครับตัวนี้นะครับเนื่องจากว่า มันเสียแน่นอนนะครับมันเสียแน่นอนตัวนี้นะ รับประกันได้นะฮะ จะเปลี่ยนซะก่อนนะครับ ก็ดูขั้วนะครับ ลบอยู่ฝั่งนี้บวกอยู่ฝั่งนี้นะครับ ผมจะถอดเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้จะใช้ขนาด สี่ร้อยเจ็ดสิบ ไมโครนะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็นยี่ห้ออื่นนะครับ อ่า ก็ได้มาสองตัวนะครับ ก็อยู่ในเล้งหนึ่งร้อยห้าองศานะครับ ตรงนี้ สิบหก โวลต์นะครับ เพิ่มมาอีก หก โวลต์ เป็น สองพันสองร้อย ไมโครนะครับ ฟารัด อ่า ผมก็เอามาทำการ อ่า เคลียร์ขานะครับ เพื่อที่จะติดตั้งนะครับ เคลียร์ตะกั่วเดิมออกนะครับ แล้วก็จะ ติดตั้งลงไปใน ช่องเดิมนะครับ ที่มันเคยอยู่นะครับ ก็จะใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ มันก็จะตัวตัวของมันก็จะโตขึ้นนะครับ เราก็ต้องดูว่ามันมันใส่ได้หรือเปล่านะครับ ถ้ามันใส่ไม่ได้เนี่ยเราต้อง อ่าเปลี่ยนทิศทางการติดตั้งนะครับ อันนี้ผมก็จะถอดตัวนี้ออกนะครับ อ่า ถอดออกมาแล้วนะครับ ก็ใส่ตัวใหม่เข้าไปนะครับ วิธีการติดตั้งนะครับ ผมก็ใช้การติดตั้งแบบแบบใหม่นะ เพราะว่าแบบแบบเดิมเนี่ยมันไม่น่าจะติดตั้งได้แล้วนะครับ เนื่องจากว่าขนาดมันต่างกันนะครับ เห็นไหมฮะ ขนาดมันต่างกันเยอะเลยทีนี้ เราก็จำเป็นที่จะต้องมา มาเปลี่ยนทิศทางของมันนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนทิศทางด้วยการ ใช้สายไฟนะครับ สองเส้นนะครับ ตัดมานะครับ ตัดมาสองเส้นง่ายๆนะครับ แบบนี้ เป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ผมดึงพลาดไปนะครับ ไม่เป็นไร ดึงพลาดก็ไม่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเราต้องการแค่ แค่ตัวนำนะครับ เดี๋ยวผมตัดใหม่ดีกว่าอันนี้นะครับ อืม ตัดใหม่แล้วก็ ทำการ ปอกปลายสายนะครับ ปลายสายที่ผมปอกก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับง่ายๆนะ ก็จะคว้านสายนิดนึงนะครับ ให้มันมีความแหลมนิดนึงนะครับแล้วก็จุ่มน้ำมันสนนะครับ แล้วก็ใช้หัวแรงนะครับบัดกรีก่อนนะครับ อ่าแล้วก็เสียบลงไปในในช่องนี้นะครับถ้ามันเสียบไม่ได้ก็เคลียร์ ตะกั่วด้านหลังก่อนนะครับ อันนี้ผมก็จะดูดตะกั่วทิ้งไปนะครับเนื่องจากว่ามันเคลียร์ยากนะครับ ทีนี้ผมก็จะใส่ปลายสายเข้าไปนะครับ แบบนี้นะครับ ตรงนี้ขั้วบวกนะครับผมขั้วบวกสีแดงนะครับ ผมก็จะบัดกรีนะครับ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้สีสายสีดำนะครับ เราก็ไปตัดมาอีกนะครับ ตัดมาจากสายเดิมที่เราไม่ใช้แล้วนั่นเองนะครับ อืม หมุนหมุนนิดนึงนะครับ แล้วก็ใช้ ยางสนแล้วก็หัวแร้งนะครับ เหมือนเดิม ทำการเคลือบด้วยตะกั่วซะนะครับ ให้มัน มีความแข็งแรงขึ้นนะครับ เป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ใช้ สายไฟที่เราเตรียมไว้นะครับ จิ้มลงไปด้านละด้านหลังนะครับ แบบนี้ อ่าแล้วก็ทำการ บัดกรีนะครับ ป้ายยางสนนิดนึงก่อนนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ บัดกรีแล้ว ตรวจเช็คนะครับ จากนั้นเนี่ย เราก็จะมาติดตั้งเจ้าตัวนี้กันนะครับ อันนี้เราสามารถติดตั้งให้ใหญ่กว่าได้นะครับ ติดตั้งให้ใหญ่กว่าได้ แต่ไม่ควรจะเล็กกว่านะครับ ตอนนี้ ยี่สิบห้า โวลต์นะครับ หนึ่งพัน ไมโครนะครับ ตรงนี้บวกนะครับ บวกเข้าบวกนะครับ ตรงนี้แบบนี้นะครับ ผมก็จะทำการ เอาตะกั่วนะครับละเลงที่ขั้วก่อนเลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็ทำการบัดกรีนะครับ ขั้วลบ ขั้วลบ กรรไกรอยู่ไหน ไม่เจอไม่เป็นไรตัดกับครีมก็ได้นะครับนี่ ปึ๊บ อ่า อ่า ที่ผมต้องทำแบบนี้ก็เพราะว่า ผมผมเคยมีประสบการณ์นะครับว่า ตัวตัว C เนี่ยแบบเนี้ยมันมันบวมแน่นอนนะครับมันบวมแน่นะครับ เมื่อวันเมื่อถึงเวลาหนึ่งเนี่ยยังไม่นานเท่าไหร่นะครับมันก็บวมนะครับ ทำให้กล้องกล้องของวงจรปิดของเราเนี่ยมันติดติดดับดับนะครับ มันไม่สามารถดูได้แบบตามที่เราตั้งใจนะครับ มัน แต่กล้องไม่ได้เสียนะครับแต่ว่าระบบจ่ายไฟมันเสียหายไปนะครับ มันก็เลย ต้องต้องป้องกันนะครับ ผมก็จะต่อขั้วลบนะครับ ของ Capacitor นะครับเข้ากับสายไฟแบบนี้นะครับ แล้วก็ต่อขั้วบวกเข้าไปนะครับ ในฝั่งที่เหลือนะครับ อันนี้ต้องระวังร้อนนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันเป็นความร้อนสูงนะ อ่า อ่าติดเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็ ทำการติดตั้งนะครับให้แน่ใจว่ามันจะไม่ ไม่ไปส่งผลกับอย่างอื่นนะครับก็คือผมก็จะใช้ ตัว เทปก็ได้นะครับเทปสองหน้านะครับ หรือว่าจะเป็น กาวร้อน กาวยางก็ได้นะครับนะ ผมจะใช้กาวยางนะครับ จะใช้กาวยางในการในการติดตั้งนะครับ ก็จะทำการชโลมกาวยางนะครับแบบนี้นะครับ ที่จริงไม่ควรทำแบบนี้นะครับแต่ว่าผมขี้เกียจยิงปืนกาวแล้วนะครับ อ่า อ่า ผมก็จะติดเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็จะติดตัว Capacitor ของเราลงไปตรงนี้ อ่าแบบนี้นะครับ แล้วก็ตรวจเช็คให้ดีว่ามันจะไม่ไม่หลุดนะครับ อ่าก็ตรงนี้ก็เพิ่มความแข็งแรงเข้าไปอีกนิดนึงนะครับ อ่า โอเคประมาณนี้นะครับ ทีนี้นะครับเราก็ ทำการ ใส่เข้าไปด้านในนะครับ เหมือนตอนที่เราซื้อมานะครับ แบบนี้นะ ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็กดล็อกนะครับ มันจะมีล็อกอยู่นะครับ ด้านหนึ่งนะครับ เราต้องใส่เข้าไปแล้วก็ ทำการง้างนะครับ มันจะมีเขี้ยว ล็อกนะครับ อาจจะต้องง้างช่วยนิดนึงนะครับ อ่า นะครับ ประมาณนี้ ง้างมันนิดนึงนะครับ อ่า แล้วก็ลอง ลองเสียบนะครับ แต่การลองเสียบเนี่ยผมไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าผม ต่อสายเอาไว้แบบนี้นะครับ เพื่อที่จะเอาไปติดตั้งนะครับ ก็เดี๋ยวก็คงต้องไปติดตั้งดูก่อนนะครับ แล้วก็จะมา รายงานผลนะครับ อาจจะไปถ่ายวิดีโอตรงโน้นก็ได้นะฮะ